ครับพบกับผมเอสจากช่อง ดับเบิลเอสเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะผมจะมาสอนพับคุไนอาวุธของนินจานะครับพวกคุณคงเห็นมาแล้วจากเรื่อง นารูโตะนินจาจอมคาถา หรือบางคนอาจจะเห็นผ่านตาจากเรื่อง ดาบพิฆาตอสูรตอนล่าสุดนะครับ ที่ว่าเมียของอุนซุยเทนเงินมาช่วย อันพวกทาจิโร่ปราบอสูรข้างขึ้นที่หกนะครับ โอเค ที่ต้องใช้มีเพียงกระดาษสีสองแผ่นนะครับ เป็นกระดาษสีสีไหนก็ได้ สีขาว สีดำ สีไหนก็ได้ที่คุณมีครับ เอาเป็นสีที่ต่างกันนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำคุไนเราจะทำด้ามจับที่แตกต่างสีกันกับ คุไนของเรานะครับ เพื่อให้มันแบบว่าดูสวยนะครับ อย่างที่สองบรรทัด อย่างที่สามเหมือนเดิมครับ เทปใสไหม ได้นะครับเราเอากระดาษสีที่เราเลือกหนึ่งแผ่นมาพับครึ่งนะครับ ให้พยายามให้สองส้นนี้มันเสมอกันนะครับ แล้วค่อยๆรีดตาม รีดเบาๆนะครับ พอเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ตามรอยที่เราขีดเอาไว้เลย หรือบางคนจะใช้ บรรทัดหรือว่ากรรไกรทำก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยครับ ผมใช้เป็นบรรทัดมากกว่า เพราะว่ามัน แบบว่าใช้ง่ายกว่านะครับ มันจะได้ตรงด้วย โอเค นี่แล้วก็พับครึ่ง หนึ่งออกมานะครับ แล้วพับอีกครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ โอเคเห็นแบบนี้แล้วค่อยๆรีดนะครับ โอเค เห็นไหมให้มันเรียบๆสวยนะครับ แล้วก็พึ่งออกมา แล้วจับส้นหนึ่งมา ไว้ตรงกลางเส้นของเรานะครับ ให้มันตรงกับเส้นที่เรารีดไว้เมื่อกี้ ค่อยๆแล้วเราค่อยๆรีดๆลงมานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆรีดค่อยๆรีดแล้วอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ โอเค อีกด้านหนึ่งก็ค่อยๆรีดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากไม่ยาก แล้วก็ พับ แบบนี้เข้ามาตรงกลางเหมือนกันนะครับ มา ให้มันตรงกันแบบนี้ แล้วค่อยๆรีด มาแบบนี้สวย และอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ค่อยๆรีดเบาๆ ไม่ต้องรีบนะครับ อ่า คนต้องคนใจเย็นนะครับ การพับกระดาษต้องใช้ความใจเย็น นี่เห็นไหม ก็ได้แล้วแบบนี้ ขั้นต่อมาให้เราพับเอาตรงนี้มาที่ตรงกลางนะครับ แบบนี้ ให้มันเหลือตรงนี้ไว้นะครับ ไม่ต้องให้พับ ติดกันมาเพราะเราต้องใช้ด้ามตรงนั้น เอาไว้จงไว้สักเซนสองเซนก็ได้นะครับ มันจะได้ตอนนั้นเอาด้ามมาใส่มันจะได้ง่ายๆนะครับ อ่า โอเค แบบนี้ ค่อยๆรีดไปนะครับ ถ้าคนใจร้อนนี่พับไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ทำนิดหน่อยก็หงุดหงิดแล้วต้องใจเย็นไว้นะครับ นี่เสร็จแล้ว แล้วขั้นตอนต่อมาให้เราพับด้านข้างอันนี้เข้ามาอีกรอบนะครับ มันจะได้แบบว่าดูเรียวๆนะครับ มันจะได้ไม่ดูใหญ่มาก ค่อยๆค่อยๆพับ เข้ามาแบบนี้ โอเค อีกด้านหนึ่งก็ด้วยนะครับ แบบนี้ โอเค โอเคอีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับพับเข้ามา ปึ๊บ แบบนี้โอเค โอเคเสร็จเรียบร้อยเห็นไหม คุไนของเราก็ออกมาสวยอยู่แล้วเราก็จะเอาสกอตเทปติดตรงกลางไว้นะครับให้มันอยู่โอเคหยุดก่อนหยุดก่อนเรามายัดตรงรูที่เรา จงไว้นะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปเลย ถ้าอยากให้ง่ายก็เอาสกอตเทปติดตรงหัวไว้เลยนะคะก็ได้นะครับแต่พี่ที่ไม่ติดไว้นี่เพราะว่ากันไว้ว่ามันอาจจะยัดไม่เข้านะดังนั้นเราค่อยยัดเข้าไปแบบนี้นะครับอ่าเรียบร้อย เดี๋ยวทุกคนก็ทีนี้ขั้นตอนต่อไปง่ายๆนะครับแล้วก็พับ แบบนี้ให้มันเป๊ะๆเลยครับเป๊ะๆแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บบีให้มันเป๊ะๆเลยนี่เห็นไหมง่ายๆนี่เพราะว่าเราจะได้ทำแบบว่าให้เป็นพอดีนิ้วของเรานะครับ ลองกะนิ้วดูว่าประมาณเท่าไหร่ โอเค แล้วก็ค่อยทำแบบนี้ให้มันเป็นกลมๆนะครับ เห็นไหมกลมๆโอเคแล้วเราก็ลองใช้นิ้วทดสอบดูว่าโอเคพอดีนิ้วเราไหม ถ้าพอดีแล้วเราก็เอาสกอตเทป ติดเข้าไปเลยนะครับ เอามายาวนิดหน่อยเพื่อไว้ว่ามันไม่พอนะครับก็เอามาเตะตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม ค่อยติดตรงข้างด้านข้างครับจะเอาด้านนอกติดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อให้มันสวยแล้วต่อมาเราก็พับ ให้ขึ้นบนบนแบบนี้นะครับอ่าให้มันดูกลมนะครับดูกลมจะดูสวยเห็นไหม ได้แล้วโอเค ถ้ามันรู้สึกว่าด้ามสั้นไปก็ค่อยๆถอดออกมาก็ได้นะครับนี่แบบนี้ ค่อยๆทำ ไปนะครับอ่าโอเค แล้วขั้นตอนต่อมาเราก็ทำ ผ้าที่มาจะพันตรงด้านนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนนี้เราเอากระดาษสีสีฟ้ามานะครับแล้วก็ตัดตรงนี้ไปเลยคือแล้วก็ พอเราตัดออกมาแล้วครับแล้วก็เอามาพันอยู่ตรงนี้ พันอยู่ตรงนี้ลงไปเลยแล้วเพื่อว่าให้มันอยู่นะครับเราเอาสกอต ของเราติดไว้ด้านหัวของมันด้านหนึ่งนะครับนี่แบบนี้ ติดเข้าไว้แบบนี้ อ่าเห็นไหมมันจะได้อยู่นะครับตอนเราพันมันจะได้ไม่ออกนะครับค่อยหมุนตามไปแบบนี้แล้วค่อยลงมาช้าๆแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแบบนี้ แล้วค่อยหมุนไปครับตามรอบนี่แหละครับ โอเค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  ก็ประมาณนี้โอเคทีนี้ เราก็เอาสกอตเทป ติดเอาไว้ด้านท้ายนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุด โอเคโอเค โอ้ย อืม โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหม นี่เราก็จะได้คุไนที่เราต้องการแล้วครับสวยๆเลยนี่วางเลยนี่ แค่แค่นี้ครับง่ายๆนะก็ทำที่บ้านก็ได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่อง ดับเบิล S นี้ไว้นะครับ ขอบคุณครับ